เพื่อนๆ มาออกกำลังกายกันค่ะ นี่นะคะ ห้องฟิตเนสกันค่ะ อยู่ชั้น2นะคะ เดินขึ้นบันไดไป พักที่นี่อีก2วันก็จะย้ายที่พักแล้วนะ ไปออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ห้องฟิตเนสอยู่ข้างบน จุด นี่นะคะเพื่อนๆ Thank you. เราจะมาวิ่งลู่วิ่งกันนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานในร่มกันค่ะ พร้อมมากเลยนะคะเพื่อนๆ พร้อมมาก ตรงนั้นเป็นวิวสระว่ายน้ำ คุณสามีชอบว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะเพื่อนๆ ตัวดิฉันชอบฟิตเนสค่ะ จุด ออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆ Look over there.
You need faster bike.
Only start first. 3 4 5 Speed more. Oh, slowly. <laughs> How to?
Perfect. Now you're working.
วันก่อนไปขึ้นเขากระโดงนะคะเพื่อนๆ ขึ้นเขาลงเขาปวดขาหยุดไป1วัน วันนี้กลับมาออกกำลังกาย เดินบนลู่วิ่งในฟิตเนสกัน เพื่อนๆท่านใดมีฟิตเนสอยู่ใกล้ๆบ้าน ออกกำลังกายได้นะคะ วิ่งเหยาะๆในพักนะคะ หากเร็วไปสามารถลดความเร็วได้ค่ะ เรากำลังลดความเร็วนะคะ สนุกดีนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะ เสร็จแล้ว คุณสามีค่ะเพื่อนๆ คนพุงใหญ่แขนใหญ่ ตัดผ้า เตรียมวิ่งในลู่วิ่ง ปรับลงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราจะ วิ่งลู่วิ่งนี้กัน
Same after this.
Not working.
Huh?
มาลองอีกเครื่องหนึ่งกัน How about this one? เลเวล2 เราปรับมุมกล้องมาข้างหน้ากันนะคะเพื่อนๆย้ายมุมมาตรงนี้สิ เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆจะเห็นชัดไหม Tired?
No. I'm not on vacation for working. I'm on vacation
How many days you stay here? Only today and tomorrow. ดิฉันพูดที่ชื่นชอบ คุณสามีบอกว่าพักร้อนอยู่ไม่ออกกำลังกาย มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ มีโซฟาให้นั่งพัก วิวสวยๆ เดี๋ยวคุณสามีจะไปว่ายน้ำ Explain for us swim at the pool. ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Renu Variety ค่ะ มีผ้าซับเหงื่อให้ด้วยเพื่อนๆลืมเอาน้ำมา สองตายาย มาเล่นฟิตเนสกันค่ะ ลองอีกท่าหนึ่งค่ะ Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 ลดต้นขากันค่ะ เพื่อนๆออกกำลังกายกันค่ะ ลดต้นแขน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 กิโล 10 ครั้งพอค่ะ Finish. เดี๋ยวเราเดินลู่วิ่งครบ 10 นาทีก็จะมาปั่นจักรยานกัน มีปั่นจักรยานในร่มด้วยนะคะเพื่อนๆ ปั่นจักรยาน 10 นาที เดินบนลู่วิ่ง 10 นาที Do you like to swim when raining? คุณสามีอยากไปว่ายน้ำแต่ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนลงเม็ด ฝนรินฝนลงเม็ด โอเค ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ ฝนลงเม็ดนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เดี๋ยวพัดให้ดูสระว่ายน้ำ สวยไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องออกกำลังกายชั้น 2 สระว่ายน้ำที่พัดกับสามีชอบไปว่าย